ดูดูหน้า อันนี้คือ
ตัวเองทำอะไรอ่ะ เล่นอะไรอยู่เนี่ย
ดูดูได้ตัวอะไรมา มีใครรู้จักไหมทุกคน ดู
ทุเรียน
ทุเรียนน้อย
มันมีหนามไงใช่ไหม โอ้โห ทุเรียนดิ้นได้
นี่นี่ ดูดูดู
โอ้โห
นี่ทุกคนน่ารักไหม ไม่ให้ความร่วมมือเลย
ตัวอะไร เม่นแคะ
เม่นแขะเม่นน้อยเม่นน้อย
เม่นน้อย อือหือ
ไปไหนล่ะ ฮะ นี่ ทุกคนดู น่ารักไหม
น้องหลบหน้า
น้องหลบหน้า เอาดูแอบแล้วแอบแล้ว ฮะ
น้องน้อง <laughs> น้องขี้อาย
เนาะ
น้องกำลังจะเมาช่วยกัน
นี่คนดูนี่โอ้โห น่ารักไหมทุกคนดูดูหน้า อันนี้คือเม่นนะ ข้างหลังนี่คือ
เม่นแคะ
ข้างหลังนี่คือหนามนะทุกคนนี่หนาม
อือหือ
แต่มันเป็นเจ้าของมัน
นี่
นี่ เราเคยเห็นแต่เม่นตัวใหญ่เพิ่งจะเคยเห็นเม่นแคะ
ดูทุกคน
นี่
หนาม
เวลาน้องกลัวใช่ไหมน้องก็จะม้วนอืมแล้วก็หนามขึ้นอย่างนี้เลย
<laughs> ที่ดูหน้าดูหน้าทางนี้
แอบแอบอาย
นี่ดูหน้าเป็นไง
น่ารักเกิน
น่ารัก <laughs>
นี่
นี่ทุกคนดูโอ้ยโอ้โห
ถ้าน้องกลัวน้องจะม้วนตัวแล้วก็
ไปแล้ว
หนามพุ่งออกมา
ไปแล้ว
แต่ถ้าน้อง ไม่กลัวน้องก็จะเดินเล่น
โอ้โหโอ้โห
นี่นี่ เชื่องมาก
นี่ไปแล้ว
เชื่องมาก
ไปแล้วไปแล้ว
ไอ้บนหลังนี้เจ็บปะ
ก็ไม่ค่อยเจ็บนะ
เหรอ
มัน
มันมันแข็งไหม
ก็ มันก็แข็งแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้เหมือนเม่นตัวใหญ่อ่ะ
อ๋อมันไม่ได้แข็งขนาดนั้นใช่ไหม
อืมใช่
อืม
อ่ะลองดู อ่ะ เป็นไง
โอ้โห
เป็นไง
โอ้โห
หนามหนามเป็นไงหนามเป็นไง เป็นไงเอาเอา
ใช่ไหมเวลาน้องตกใจน้องก็จะ
ไปแล้ว
เอาละเอาละ
เอา เอาแล้ว
หารังละ
น่ารัก
น้องหารังละ
ดูดูหน้าดูหน้า
จะเอ๋
จะเอ๋ เม่นแคะ น่ารักเกิน นี่
นี่
มีใครเคยเลี้ยงมาทุกคนประมาณนี้นะ
มีใครเลี้ยงอยู่มีใครเลี้ยงอยู่ไหม
<laughs> ไปโอเค
มีใครเลี้ยงอยู่ไหมน้องน้องกินอะไรเป็นอาหาร
โอเคทุกคน
โอเคทุกคน